ใครรู้บ้าง ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ที่ ซี อี โอ จะนั่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สมมติมีอยู่สัก สิบ คน แปด คน คุณซาร่าบอก สี่ คุณแอนบอก สี่ นางฟ้าขนมหวานบอก หนึ่ง สี่ สี่ อู้ทำไม สี่ กันหมดเลยล่ะ นี่ทิศที่ ซี อี โอ ส่วนมากจะเลือกนั่งเอางี้ดีกว่า ถ้าแบบเป๊ะมากๆ หรือว่าเป็นพวกบ้าฮวงจุ้ยอะ บ้าฮวงจุ้ยบ้าทิศทางทิศลมทิศนู่น ซี อี โอ จะนั่งตรงนี้ ตำแหน่งประธาน ตำแหน่งประธานคือหลังเป็นหน้าต่าง อารมณ์เหมือนถ้าเป็นโต๊ะทำงานนะคุณ ถ้าเป็นโต๊ะทำงานมันจะเป็นแบบหลังภูเขาใช่ไหมหน้าน้ำหลังภูเขา แต่อันเนี้ยติต่างว่าถ้าเป็นโต๊ะประชุมอะ ซี อี โอ ส่วนมากจะนั่งตรงกลางพิงผนังแล้ว flow นี่คือตำแหน่งหัวโต๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเขามองคนอะเขาจะเห็นหมด แล้วเขาจะอยู่ตรงข้ามประตูเพื่อที่ว่าอะไร ใครมา late ใครมาทีหลัง ใครทำอะไรเขาจะเห็นก่อน มันจะไม่เหมือนกับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานที่บ้านนะ ที่นั่งตัวเองไม่ควรอยู่ตรงข้ามประตูแบบเป๊ะๆ เพราะว่ามันจะทำให้พลังงานมันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปถูกปะแต่อันนี้ในลักษณะของการนั่งประชุมที่คนเยอะๆหน่อยเกิน หกเจ็ด คนขึ้นไป ประธานจะนั่งตรงนี้ ตามฮวงจุ้ยก็คือเขาติต่างว่าหน้าต่างคือหลังพิงเขา แต่ถ้านั่งทำงานข้างหลังต้องเป็นทึบเหมือนภูเขา หรือบางคนที่นั่ง ซี อี โอ อ่ะเขาจะเอาภาพภูเขามาติด คือนั่งประชุม เป็นจุดที่ควบคุมแล้วก็เห็นทุกคนได้ชัดเจน ถ้าคุณเป็น junior คุณอย่าทะลึ่งไปนั่งตำแหน่งที่หนึ่งนะ ทั้งสองสามตัวนี้เลยนะ นั่งไม่ได้ยกเว้นว่าเขาเชิญให้นั่งตรงไหนก็ได้ โดยหลักแล้วอะสมมุติเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะ คุณอาจจะเลือกนั่งได้เนี่ย ซี อี โอ ยังไม่มานะ ซี อี โอ ยังไม่มาให้คุณเลือกตรงนี้กับตรงนี้ ตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สี่ สองตำแหน่งนี้นั่งได้ อ่ะ เราจะมาไล่กันนะ ถ้าตำแหน่งที่สองนะ ฝั่งซ้ายเนี่ย ไอ้พวกนี้จริงๆแล้วมันคือกลุ่มที่ปรึกษา ซี อี โอ เอาเป็นว่ามือขวาแล้วกัน เลขาผู้ช่วย ซี อี โอ Assistant Manager นู่นนี่นั่น เขาจะนั่งฝั่งฝั่งซ้ายของ ซี อี โอ ถ้าสมมติคุณเป็น ซี อี โอ แล้วคุณหันหน้ามานี่คืออยู่ซ้ายนะ ซ้ายคือตำแหน่งที่สอง ใครเป๊ะไม่เป๊ะไม่รู้อะแต่ถ้าเราเป็นคนจัด หรือเราเป็นคนนั่งประชุมเราจะค่อนข้างเป๊ะ แล้ว ซี อี โอ ที่จัดผังที่บ้านเนี่ย เอาเป็นว่าที่จัดโต๊ะประชุมแบบนี้happy มาก เขาคุมอำนาจได้พวกนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์สถิติถูกไหมฮวงจุ้ยอะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ถูกโปรโมทเพราะนั่งถูกทิศก็มีเยอะละคุณ ทีนี้ฝั่งขวาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ ฝั่งขวาของ ซี อี โอ นะ มาหมายเลขสี่นะ เป็นมือขวา ขวาซ้าย บางที บางคนก็สลับกัน บางคนก็ไม่รู้ แต่ส่วนมากแล้วถ้าพวกรู้ใจดีๆ คุณเคยสังเกตไหมมือขวามือขวาฉันคือคนนี้ มือซ้ายฉันคือคนนี้ เขาจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ซี อี โอ นั่งตรงนี้ ถ้าฉันเป็นมือขวาฉันจะต้องไปนั่งฝั่งขวา ซี อี โอ ไม่รู้ทำไม แต่คนพวกนี้พวกส่วนมากจะเป็นพวกผู้บริหารอะมันจะรู้ทันทีเลย รู้โดย nature เลยปุ๊บแวบมา ซี อี โอ นั่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟก็ได้ หรือว่าไปถกกันตามโต๊ะกลมก็ได้ ซี อี โอ นั่งตรงนี้ มือขวาก็นั่งขวา มือซ้ายก็นั่งซ้ายเลย ไม่ได้เหลือที่นั่งให้ใครเลย คุณจะลองสังเกตดูถ้าพวกพลังเยอะๆอะผู้นำที่พลังเยอะๆ มันจะมีขนาบ สองข้าง คนเนี้ยมักจะถามคนนี้มากที่สุด มากกว่ามือซ้ายอีก แต่ก็โอเคมันก็มีความสำคัญใกล้ๆกันนะ ขวากับซ้ายนะอ่ะต่อไปฝั่งนี้มามามาฝั่งที่สามทุกคน ทุกคนสามารถคือถ้าน้องๆ junior ไปถึงปุ๊บนั่งฝั่งที่สามได้ หรือไม่ก็สี่แต่ว่า เอาสีน้ำเงินนะสี่แต่ว่า ใต้ใต้พี่ๆมือขวามือซ้ายหน่อย อันนี้นั่งได้ junior สีเขียวดีกว่า junior นั่งได้ junior นั่งตำแหน่งพวกนี้ได้ แต่ข้อควรระวัง ข้อควรระวัง ใครที่ได้ทะลึ่งไปนั่งตรงข้าม CEO เนี่ยนะคุณ มันมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือเขาจะเห็นหน้าคุณชัดเจนแล้วเขายังไงเขาก็จะจำคุณได้ตลอดไป เพราะว่านั่งประชันหน้ากันเลย แต่ข้อเสียคือคุณจะต้อง eye contact ตลอดเวลา แล้วเกิดคุณตอบอะไรไม่ได้หรือว่าคุณทำอะไรแบบ ซื่อๆอะไรไปเนี่ย อาจจะโดนเพ่งเล็งได้ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆ ไม่ค่อยนั่งตรงข้าม CEO หรอก <laughs> คุณนึกออกว่า แต่ว่าถ้าคนมีของอ่ะ ส่วนมากจะกล้า คนมีของจะกล้านั่งตรงนี้ เพราะว่าได้เห็นชัดเจนเลย อยากจะรู้อะไรอยากจะ defend อะไรกับ CEO อยากจะขออะไรนายขอได้เลยเนี่ยตำแหน่งเนี้ย